สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์วันนี้ช่อง Greeny Channel จะนำเสนอดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักสำหรับลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีส่วนใครที่ยังไม่ทราบถึงลัคนาก็สามารถดูจากราศีกุมได้ด้วยเช่นกันนะคะก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน การดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะแอดไลน์เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปของแม่หมอตอนนี้มี Super Thanks แล้วนะคะใครต้องการให้กำลังใจแม่หมอ อยากจะขอบคุณแม่หมอก็มี Super Thanks ขอบคุณอยู่ใต้คลิปนี้นะคะเข้าไปกดได้นะคะเรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะซึ่งมีดาวราหูเป็นตนุลักษ์ มีลักษณะรูปร่างกลมอ้วนท้วมใบหน้าอูมศีรษะมักเถิกผิวขาวเหลืองหรือผิวสองสีบางลักษณะก็มีรูปร่างโปร่งมุ่งทางความก้าวหน้าฉลาดทำงานไวมั่นใจในสิ่งที่ทำชอบท่องเที่ยวเปลี่ยนใจง่ายชอบช่วยเหลือคนนะคะนั่นก็คือตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมแต่ดาวจิตใจนั้นต้องไปดูดาวตนุเศษนะคะว่าในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนั้นมีดาวอะไรเป็นดาวตนุเศษซึ่งจะบ่งบอกถึงจิตใจของคนคนนั้นจะเป็นไปตามลักษณะของดาวดวงนั้น แล้วในช่วงจังหวะนี้นะคะตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมก็สถิตอยู่ในราศีเมษในภพสัชชะการติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดคุยพี่น้องเพื่อนฝูงเล็งอยู่กับสุภาพความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมก็มีการติดต่อสื่อสารกับพี่น้องเพื่อนฝูงก่อเกิดซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองจนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และหลังจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมดาวราหูก็จะย้ายเข้าสู่ภพกระดุมพักการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของการงาน ดาวอังคารซึ่งเป็นภพการงาน ก็ตอนนี้ได้สถิตอยู่ในราศีมิถุนในภพปุตตะตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะสถิตอยู่ในราศีมิถุนตลอดทั้งเดือนเมษายนนะคะในภพปุตตะการลงทุนการริเริ่มการพบรัก ปุตตะหมายถึงการลงทุนการพบรักการริเริ่มอะไรใหม่ๆบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าก็อาจจะมีการลงทุนทำการงานหรือริเริ่มงานอะไรใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นดาวกระดุมพระก็คือดาวพฤหัสบดี ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นก็ จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป แต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดนั้นก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีมีนภพกระดุมพระการเงินซึ่งเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี ช่วงจังหวะปีนี้ทั้งปีนะคะที่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาจนถึง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกชาวลัคนาราศีกุมก็มีการเงินที่เข้มแข็งมั่นคงอยู่ในราศีมีนแล้วพอช่วงจังหวะหลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายเข้าสู่ภพสาชะ ได้ตำแหน่งราชาโชคในราศีเมษหนึ่งปีเต็มเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินของชาวลัคนาราศี กุมก็จะมีมาแบบจากการติดต่อสื่อสารในโลกออนไลน์โลกโซเชียลมีเดียโลกทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือการพูดจาเจรจากันทำธุรกิจก็เกิดซึ่งความสำเร็จแบบมากมายเลยนะคะได้มาแบบง่ายๆสบายๆด้วยเพราะว่าได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภหรือลาภผลนั้น ดาวพฤหัสบดีอีกภพเรือนคือลาภะโชคลาภความสำเร็จก็เป็นเกษตราอยู่ในราศีมีนในช่วงจังหวะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดเมษายนนะคะ ก็มีเรื่องของลาภผลเกิดขึ้น จากการทำงานจากการติดต่อสื่อสารในโลกออนไลน์การทำธุรกิจ ร่วมกับพี่น้องเพื่อนฝูงหรืออาจจะมีการพูดคุยเจรจาการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การทำภายในสำนักงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันงานประจำบริษัทเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือใช้โซเชียลมีเดียเข้ามาในการทำงานก็เกิดซึ่งความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีกุมและก็สร้างลาภผลผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะคะหนึ่งปีเต็มที่อยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป ก็จะก่อเกิดซึ่งลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีกุมด้วยแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะในช่วงสองปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปเพราะว่าดาวเสาร์นั้นซึ่งเป็นภพวินาศนะก็ยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาและจะสถิตอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมสองปีครึ่งนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลง เรื่องของการทำงานหรืออาจจะไปอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าดาวราหูก็คงสถิตอยู่ในราศีเมษการติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดคุยความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองนะคะในช่วงจังหวะนี้เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเดินทาง ไปอยู่ที่ไกลๆอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เป็นไปได้ด้วยในสองปีครึ่งที่ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในภพ ตัวตนตนุลักษณ์นะคะ ดาวราหูเป็นดาวต่างประเทศด้วย แล้วก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวพระเสาร์ เปลี่ยนแปลงแล้วดีนะคะก่อเกิดซึ่งความเจริญความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีกุมด้วย ก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้น ดาวมรณะก็คือดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธนั้นก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาและก็สถิตอยู่ในราศีเมษทั้งเดือนเมษายนเลยนะคะ ดาวพระพุธสองภพเรือนคือภพมรณะและก็ปุตตะ อยู่ในราศีเมษภพสาชะเล็งกับสุภะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยของพี่น้องเพื่อนฝูงของญาติของตัวเองอาจจะพบ ลักษณะการเจ็บป่วยใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ด้วยในช่วงจังหวะนี้ ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมต้องไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะดูแลเอาใจใส่ มันกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็อย่าเครียดอย่าทำงานหนักเกินไปนะคะพักผ่อนให้เต็มที่ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพพันธุ ในช่วงจังหวะวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนั้นก็สถิตอยู่ในราศีเมษในเรือนสัชชะอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูแล้วก็ ดาวอาทิตย์ด้วย ซึ่งดาวอาทิตย์นั้นก็เป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรักย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่สิบสี่เมษายนนะคะได้ตำแหน่งมหาอุด ก็จะมีความสูงยิ่งในเรื่องของคู่ครองมีครอบครัวที่อบอุ่น ช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสามนั้นก็ได้ตำแหน่งปลักเกษตรอยู่ในเรือนการเงิน ได้ตำแหน่งนิจตำแหน่งปลักเกษตรคนรักคู่ครองก็ไม่ค่อยมีความมั่นคงให้กับชาวลัคนาราศีกุมสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนั้นแต่พอดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูแล้วก็แล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็อาจจะมีช่วงจังหวะนี้ที่ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีความลุ่มหลงหรือ มีความสนใจในเรื่องของคู่ครองคนรักเป็นพิเศษนะคะในช่วงจังหวะนี้ ก็จะมีความสุขเกิดขึ้นมากกว่าช่วงจังหวะที่ผ่านมาในครึ่งเดือนแรก ส่วนสำหรับคนโสดนั้น ดาวปุตตะก็คือดาวพระพุธเช่นกันนะคะ ดาวปุตตะนั้นก็อยู่ในราศีเมษทั้งเดือนตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาแล้วและในช่วงเดือนเมษายนทั้งเดือนเลยก็สถิตอยู่ในภพราศีเมษในภพสัชชะเล็งกับสุภะเพราะฉะนั้นก็จะพบเจอความรักใหม่ๆสำหรับคนโสดนะคะอาจจะพบเจอความรักจากการติดต่อสื่อสารในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจากการเดินทาง ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทั้งเดือนเลยในช่วงจังหวะนี้ ดาวพระพุธสถิตอยู่ในราศีเมษอยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสบดีอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหู อยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นลักษณะของความลุ่มหลงเป็นพิเศษ หรืออาจจะเป็นลักษณะมีผู้เป็นความเป็นผู้ใหญ่มีการศึกษา หรืออาจจะมีความเป็นเด็กด้วยก็ได้ด้วยเช่นกันเข้ามามากมายเลยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้สำหรับคนโสดนั้นเป็นตัวเลือกที่สามารถเลือกได้ มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ มีทั้งความลุ่มหลง มีทั้งความจริงใจ เพราะฉะนั้นดูกันให้ดีๆนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้สถิตอยู่ในภพสัจชะมีเสน่ห์มากมาย ได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะคะ แล้วก็มาอยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัส ซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชค แล้วก็ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมที่เป็นคนโสดเลือกให้ดีๆ มีความสุขกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ